สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการSuranandTonight กับผมสุรนันท์เวชชาชีวะครับ รายการSuranandTonight เป็นรายการใหม่นะครับ เริ่มวันนี้ที่ NBT ช่อง 11 แห่งนี้นะครับ และเป็นรายการที่จะมาทุกวันจันทร์เวลา 5 ทุ่มโดยประมาณนะครับ ถึงเที่ยงคืน ส่งท่านเข้านอนแล้วครับ จะเป็นรายการอะไรหรือครับ ท่านเห็นหน้าผมอาจจะคิดว่าเป็นรายการการเมืองรายการเหมือนรายการพาชิมอาหารที่ผมเคยมี แต่รายการนี้จะเป็นรายการ Talk Variety ครับ จะ talk อะไรกันนั้นก็จะมีบุคคลหลากหลายอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจ ข้าราชการ ศิลปิน หมอนะครับ หรือแม้กระทั่งนักการเมือง จะมาคุยกันที่นี่ มาคุยกันที่ห้องส่งนี้ หรือผมอาจจะออกไปคุยข้างนอกห้องส่งนะครับ เพื่อให้ท่านได้สาระมากมาย ใน1ชั่วโมงนั้นจะไม่ใช่แขกคนเดียวครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัก 2-3 คน อย่างวันนี้ก็มี 3 คนที่น่าสนใจครับ ช่วงแรกจะเป็นการคุยกับดร.สุรเกียรติ์เสถียรไทยนะครับ อดีตรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งวันนี้ไปทำงานอีกมากมาย รวมทั้งงานที่เกี่ยวกับคณะกรรมการคอป.นะครับ ซึ่งทำเรื่องปรองดองด้วย ในขณะเดียวกันช่วงที่2ก็คุยกับนายแพทย์กฤษดาศิรามพุทธ ซึ่งจะเป็นหมอที่ปรึกษาของรายการนี้เลยครับวันนี้จะมาคุยให้ฟังว่ากินเจอย่างไรให้ถูกต้องน้ำท่วมนะครับพี่น้องประชาชนเดือดร้อนมากมาย อาหารการกินน้ำดื่มควรจะทำอย่างไร จะเป็นนายแพทย์กฤษดาปิดท้ายครับ ปิดท้ายคุณกุจจีพรชัยแสนยมูลนะครับ เป็นนักเขียนศิลปิน นักร้อง วันนี้พามาทั้งครอบครัวครับ มาแนะนำหนังสือเด็กดีๆนะครับ เพราะว่าสัปดาห์นี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ แล้วมีหนังสือดีๆมากมายที่อยากจะแนะนำคุณกุจจีเอาหนังสือเด็กทั้งชุดมารวมทั้งหนังสือเด็กเล่มใหม่ด้วยนะครับ จะมาคุยให้ฟังว่าทำไมมาเขียนหนังสือเด็กทำไมต้องมาร้องเพลงให้ท่านฟัง แล้วก็จะส่งท่านเข้านอนด้วยการร้องเพลงเพราะๆให้ฟังด้วยครับ เข้าสู่รายการSuranandTonight เลยครับ ช่วงแรกผมไปเยี่ยมดร.สุรเกียรติ์เสถียรไทยที่บ้าน แล้วก็ได้มีโอกาสพูดจากันทั้งเรื่องนโยบายต่างประเทศเรื่องการปรองดอง และสุดท้ายคำถามเด็ดครับ เป็นคำถามอะไรท่านผู้ชมติดตามเลยครับ ครับในช่วงแรกของรายการSuranandTonight วันนี้ได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากดร.สุรเกียรติ์เสถียรไทย อดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งจะคุยกันในหลากหลายเรื่องนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับนันครับ
อาจารย์ต้องขอบพระคุณอาจารย์ที่ให้เกียรติกับทางรายการ เป็นแขกคนแรกด้วย
ครับ ยินดีครับ <laughs> ยินดีครับ
นะฮะก็ดึกๆแล้วก็ต้องสบายๆหน่อยนะอาจารย์
ครับ
เวลาออกอากาศ แต่ในขณะเดียวกันก็มีหลายเรื่องที่อาจารย์ น่าจะได้ให้ความรู้กับพวกเราได้นะครับเรื่องแรกที่อยากจะถามอาจารย์ก็คือว่าในสถานการณ์โลกที่ผันผวนอยู่อย่างนี้นะครับทั้งเรื่องของเศรษฐกิจวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในยุโรปอเมริกา ทั้งความเปลี่ยนแปลงของตะวันออกกลางนะครับมีทั้งการเมืองเศรษฐกิจเนี่ยไทยในฐานะประเทศหนึ่งซึ่งเป็นประชากรของโลกคนประชาคมโลกคนสำคัญเนี่ยควรจะมีบทบาทอย่างไรบ้างครับ
ครับผมคิดว่าประการแรกเนี่ยทางรัฐบาลแล้วก็หลายๆภาคส่วนของสังคมเราที่มีความรู้เนี่ย
ครับ
ต้องติดตามนะครับความเปลี่ยนแปลงอย่างใกล้ชิดเพราะว่าความเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจครั้งนี้และความเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองโลกในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มีความผันผวนเปลี่ยนแปลงแทบจะเรียกได้ว่าไม่ใช่รายเดือนรายอาทิตย์นะครับบาง การตัดสินใจทำหรือไม่ทำอะไรทางด้านเศรษฐกิจของสหภาพยุโรปนะครับมีผลไปทั่วโลกอย่างที่เห็นกันมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วความจริงก็เห็นแบบนี้มาหลายทีแล้วแต่ไม่ค่อยได้พูดกันเพียงแต่มันไม่แรงเท่านี้
ครับ ครับ หลายรอบแล้วด้วยครับ ครับ
การตัดสินใจทำไม่ทำอะไรของสหรัฐกระทบยุโรปมากนะครับเพราะฉะนั้นทั้งๆที่เอเชียเองมีความเข้มแข็งแต่โลกนี้มันก็เชื่อมโยงกันตลอด มันก็ อดไม่ได้ที่มันจะต้องมีผลกระทบมาถึงเรานะครับอาจจะผลกระทบในช่วงทันทีที่เป็นเรื่องของตลาดหุ้น
ครับ
ผลกระทบในช่วงระยะกลางระยะยาวในเรื่องของการส่งออกการที่คนต่างชาติเขาจะมีกำลังมาลงทุนกับเราหรือไม่เพราะผมคิดว่าเรื่องการติดตามนะครับแล้วก็การให้ความรู้กับประชาชนไม่ใช่ให้กับผู้เชี่ยวชาญอย่างเดียวกับประชาชนในวงกว้างว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้น
คือต้องมีการให้ข้อมูลอย่างต่อเนื่อง
ให้ข้อมูลอย่างต่อเนื่องผมอยากให้สื่อของทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยช่วยกันให้ข้อมูลประชาชนในภาษาที่ง่ายๆให้ชาวบ้านร้านตลาดทั่วไปให้เกษตรกรให้คนทำมาหากินได้ทราบว่ามันกำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่ทำไมหุ้นมันตกขนาดนี้ทำไมยุโรปเขาจะตายจะเป็นกันอย่างนี้มันจะกระทบต่อสินค้าเกษตรเรายังไงไหมมันจะกระทบต่ออะไรยังไงไหม
ครับ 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 แต่เราอย่างที่อาจารย์บอกเราเลี่ยงไม่ได้เลยใช่ไหมฮะเราไม่สามารถสร้างกลไกอะไรที่เป็นภูมิคุ้มกันให้กับประเทศได้เลย
อันนั้นเราทำได้ครับอันนั้นเป็นสิ่งที่สองอยากจะพูดถึงก็คือว่าท่ามกลางความผันผวนทางด้านการเมืองโลกแล้วก็เศรษฐกิจโลกอย่างมากแล้วก็สังคมไทยเองก็ยังมีความขัดแย้งกันสูงเนี่ยนะครับผมคิดว่าเราต้องสร้างภูมิคุ้มกันนะครับผมคิดว่าเราต้องน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือปรัชญาความพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งมี3ห่วงหลักขอใช้เวลานิดเดียวก็คือว่าในเรื่องของความพอประมาณนะครับความสมเหตุสมผลแล้วก็การสร้างภูมิคุ้มกัน
ครับ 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 ครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่ใช้จ่าย
ครับ
เศรษฐกิจพอเพียงไม่ได้บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีแล้วไม่ให้ใช้จ่ายนะครับเศรษฐกิจพอเพียงบอกว่าไม่ว่าเศรษฐกิจดีก็อย่าใช้มากเกินไป
อืม
เศรษฐกิจไม่ดีก็ไม่ใช่ไม่ใช่เลยให้ใช้เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจพอเพียงจึงเป็นตัวที่
ครับ
stabilize สร้างเสถียรภาพ
เหมือนกับประมาณตน
ประมาณตน
ครับ
นะครับพอเศรษฐกิจไม่ดีเราก็ยังใช้จ่ายแต่ก็มีความระมัดระวังทุกอย่างให้สมเหตุสมผล
จริงๆชีวิตก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะอาจารย์
ใช่ถูกและที่ท่านพระราชทานแนวทางมาเนี่ยมันก็คือวินัยในการปฏิบัติ
ฮะ ครับ อืม
แต่ว่าก็เป็นธรรมดานะครับอย่างเรามันก็มีกิเลสอะนะเศรษฐกิจดีเราก็อยากใช้จ่ายมากขึ้น
แม้เห็นของบางทีก็อยากได้อะ
เห็นของก็อยากได้เห็นการลงทุนโอกาสก็อยากนั่นอยากเที่ยว
ฮะครับ ครับ อืม
พอถึงเวลาเศรษฐกิจไม่ดีตกใจไม่ใช่เลยดีกว่ามันก็ยิ่งไปซ้ำเติมไอ้เศรษฐกิจที่ฝืดเคืองเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจพอเพียงก็บอกว่าให้ใช้จ่าย
ครับ
พอประมาณจะทำอะไรก็ให้ดูสมเหตุสมผลและให้มีภูมิคุ้มกันก็แปลว่าไม่ใช่ว่าหัวต้นเดือนท้ายเดือนจบแล้วพอต้องคิดถึงยามเจ็บไข้มีเงินเหลือไหม ลูกจะไปโรงเรียนมีค่าเทอมไหมจะไปตากอากาศกันมีเงินหรือเปล่ามันก็ต้องมีจัดเอาไว้ด้วยว่าต้องมีหลักตรงนั้นด้วยผมคิดว่า
มีหลักตรงนั้น อันนั้นก็คือภูมิคุ้มกันภายในประเทศของเรา
ภูมิคุ้มกันภายในประเทศของเราซึ่งคือจริงๆแล้วต้องมีตลอดเวลาแต่ผมก็เลยจะบอกว่าเมื่อเหตุการณ์โลกผันผวนอย่างนี้และเหตุการณ์ภายในประเทศทางด้านเศรษฐกิจก็ผันผวนตามโลกไปด้วยถึงระดับหนึ่งเรายิ่งต้องยึดหลักนี้เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสังคมเรา
ต้องมี ครับ ครับ อืม อ๋อยิ่งสำคัญใหญ่
ยิ่งสำคัญใหญ่
นะฮะทีนี้ถ้าเกิดเราทำเราก็ต้องทำตรงนั้นแต่ในควบคู่กันไปในฐานะที่อาจารย์เคยไปมาทั่วโลกแล้วเนี่ย
ครับ
ยุทธศาสตร์ในการที่เราจะมีความสัมพันธ์กับประเทศต่างๆเนี่ยจะทำให้ มันผ่อนผันไอ้แรงกระทบได้มากน้อยแค่ไหนครับมันควรจะมียังไง
ครับ คือต้องเรียนตรงๆว่า ในช่วงนี้เอเชียนั้นก็คงจะเป็นภูมิภาคที่มีความเข้มแข็งกว่าเขาเพื่อนถึงแม้จะถูกกระทบอยู่บ้างก็ตามเพราะฉะนั้นผมคิดว่าประการแรกเลยเนี่ยเราต้องมุ่งเตรียมตัวในการเป็นประชาคมอาเซียนในปี
ครับ ครับ
2558 ที่ประชาชนคนไทยก็ยังไม่ทราบ
ครับ ครับ
ว่าประชาคมนี้คืออะไรนะครับอยู่กันมาตั้งพันปีมีแต่คนไทย
ครับ ครับ
อยู่ๆบอกจะมี9ประเทศเข้ามาร่วมทำงานด้วยร่วมลงทุนด้วยร่วมอยู่ในสื่อสารมวลชนร่วมอะไรเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมทั้งตัวและเตรียมทั้งใจ
ครับ อืม
นะใจนี่สำคัญผมว่าเราพูดกันไปอย่างนั้นนะแต่ยังไม่ค่อยได้เตรียมใจ
ครับ ครับ
ว่าการที่9ประเทศจะมารวมกันเป็นตลาดเดียวนะครับเป็นวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนกันเป็นสังคมเกือบจะเดียวกันเนี่ย
ครับ
มันแปลว่าอะไรทีนี้กลับมาถึงเรื่องของเศรษฐกิจผมคิดว่าการที่เรามีตลาดอาเซียน590ล้านคนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
เราจะเปิดเสรีอย่างไรนะฮะเราจะเปิดให้เข้ามาลงทุนอย่างไรนอกจากอาเซียนแล้วผมคิดว่าเราต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
เพราะถ้าไทยกับเพื่อนบ้านมีความสัมพันธ์ไม่แน่นแฟ้นกันเนี่ยประชาคมอาเซียนมันก็เกิดขึ้นไม่ได้เพราะเพื่อนบ้านของไทยก็เป็นสมาชิกอาเซียน
ครับ ครับ
นะยกตัวอย่างเช่นถ้าเรายังทะเลาะกับเพื่อนบ้านอยู่หรือมีประเทศคู่ไหนในอาเซียนทะเลาะกันอยู่ถึงขนาดรบพุ่งกันเนี่ย
ครับ
ประชาคมอาเซียนจะเกิดได้ยังไงคนนอกอาเซียนเขามองเข้ามาเขาบอกว่าก็คุณเองยังค้าขายระหว่างประเทศกันไม่ได้ยังปิดพรมแดนกันอยู่แล้วคุณจะมาโม้ให้เขาฟังว่าจะให้เขามาลงทุนแล้วขายไปยังทุกประเทศได้590ล้านคนใช่ไหมฮะเขาก็บอกเนี่ยมันคงจะโม้นะครับดังนั้นตรงนี้ความสัมพันธ์ที่ดีและเป็นปกติกับประเทศเพื่อนบ้านนอกจากจะทำให้เกิดการค้าชายแดนชุมชนอยู่กันอย่างสันติสุขแล้วเนี่ยมันเป็นการสร้างความเป็นปึกแผ่นที่จะเป็นภูมิต้านทานอันหนึ่งนะครับต่อความผันเพียนผันผวน
ครับ ครับ คือมันใหญ่ขึ้นมันก็จะดีขึ้น
มันใหญ่ขึ้นมันก็จะดีขึ้นมันก็เป็นภูมิต้านทานต่อความผันผวนในยุโรปถ้าเราค้าขายกันได้มากขึ้นลงทุนกันได้มากขึ้นมีการเคลื่อนไหวเรื่องเงินทุนเสรีเรื่องการค้าธุรกิจบริการเสรีมันก็เป็นตัวสร้างภูมิคุ้มกัน
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับใน10ประเทศขึ้นมาใน600ล้านคนว่าอย่างน้อยเราค้าขายกันได้ถึงแม้ว่ายุโรปมีปัญหาถึงแม้ว่าอเมริกามีปัญหา
ยุโรปล่มไปเราก็อยู่ได้
เราก็อยู่ได้อันที่สองคือว่าจีนกับอินเดีย
ฮะ ครับ
นะครับจีนกับอินเดียยังเป็นเครื่องจักรกลของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ
อืม
นะครับเราควรจะมีความใกล้ชิดวางยุทธศาสตร์ร่วมกันกับจีนและอินเดีย
ครับ
ยุทธศาสตร์ทวิภาคี เรากับจีนเรากับอินเดีย ยุทธศาสตร์ระหว่างจีนกับอาเซียน
ครับ
ประเทศไทยคือมีบทบาทนำมาตลอดในการที่จะเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจนะครับกับจีนว่าอาเซียนจะเดินกับจีนยังไงไทยจะเดินกับจีนอย่างไร
ครับ ครับ
แล้วจีนนี่ประเทศใหญ่นะครับคุณสุรนันท์ครับท่านเป็นรัฐมนตรีมาก่อนท่านก็เคยดูเรื่องพวกนี้มาแต่ละมณฑลในจีนเนี่ยเขามีกฎระเบียบที่ต่างกันเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงจีนเนี่ยยุทธศาสตร์ของไทยเนี่ยต้องดูยุทธศาสตร์รายมณฑลกระทรวงพาณิชย์กระทรวงคลังกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงอะไรที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจเนี่ยต้องเข้าหาแต่ละมณฑลของจีน
เข้าไปในรัฐบาลท้องถิ่นเลย
เช่นเดียวกับอินเดียเขาก็มีรัฐแต่ละรัฐของเขาซึ่งมี
ครับ ครับ
autonomy มีอิสระอะไรหลายอย่างพอสมควรต้องเข้าใจระบบของเขาวิธีคิดของเขาอะไรของเขา สรุปก็คือว่าเราต้องให้เอเชียเราต้องเน้นเอเชีย
ครับ
เน้นเพื่อนบ้านเน้นเอเชียและเข้าใจเพื่อนบ้านมากขึ้นเข้าใจอาเซียน10ประเทศมากขึ้นและเข้าใจจีนและอินเดียมากขึ้น
อาจารย์มองได้ไหมว่าเป็นไปได้ไหมว่าไทยกัมพูชาอีกหน่อยจะเหมือนยุโรปบางประเทศซึ่งชายแดนไม่มีความหมายอ่ะมันเป็นเส้นแบ่งที่ไม่มีความหมายแล้วแล้วเราใกล้ชิดกับกัมพูชาในลักษณะนั้น
ครับ ก็ ไม่ใช่เฉพาะกัมพูชาหรอกครับเรากับลาวนะครับกับ
ครับ ครับ
จีนตอนใต้กับพม่ากับมาเลเซียนะครับ
ครับ
ที่เขาเรียกกันว่าการเชื่อมโยงทางกายภาพของอาเซียนเนี่ย
ครับ
อีกหน่อยเนี่ยมันก็จะต้องเป็นคล้ายๆยุโรปเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว
อืม ครับ
ผมเรียนสุรนันท์นิดนึงว่าไอ้แนวคิดวิธีคิดของเส้นพรมแดนทางการเมืองเนี่ยเป็นแนวคิดของตะวันตก
ครับ อืม
นะครับแล้วเขาก็มาลากให้เรา
ครับ
นะฮะแต่ว่ามาปัจจุบันนี้เนี่ยไอ้เส้นเขตแดนทางการเมืองเนี่ยทางตะวันตกเขาก้าวข้ามไปแล้ว
ครับ
เวลานี้พวกเราที่เคยไปเที่ยวในยุโรปเนี่ยนั่งรถจากประเทศหนึ่งผ่านอีกประเทศหนึ่งผ่านเส้นเขตแดนตรงไหนยังไม่รู้เลย
ใช่
ป้ายก็เหมือนกันเอ๊ะชื่อเมืองภาษาก็คล้ายกันแล้วก็ไม่มีการตรวจพาสปอร์ตขนาดเราคนต่างชาตินะก็ยังไม่ตรวจเลย
ฮะ ฮะ ขับรถผ่านไปนี่ไม่รู้หรอกข้ามไปแล้วฮะ
ขับรถผ่านไปยังไม่รู้เลยว่าจากเบลเยียมเข้าไปเนเธอร์แลนด์นี่เข้าตรงไหนนะครับแต่ว่าเราซึ่งรับมรดกในสิ่งที่เข้ามาปลูกฝังให้คือเส้นเขตแดนทางการเมืองเนี่ยเราก้าวไม่ข้าม
ครับ ครับ
ในยุโรปนั้น บ้านบางบ้านห้องนอนอยู่ประเทศหนึ่งห้องรับแขกอยู่ประเทศหนึ่งก็ไม่มีใครมารบแบ่งแยกห้องนอนห้องรับแขก มีร้านกาแฟนะครับร้านหนึ่ง ครึ่งหนึ่งอยู่ประเทศหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งอยู่ประเทศหนึ่งเขาเถียงกันเรื่องเดียวครับคุณสุรนันท์ครับว่าเสียภาษีให้ใครและในที่สุดก็เลยตกลงกันระหว่างสองประเทศว่าประตูเนี่ยอยู่ข้างไหนเนี่ยก็เสียภาษีให้ประเทศนั้น
ครับ ครับ ให้ประเทศนั้น
ที่ผมกำลังเล่าให้ฟังก็คือว่าเขาก้าวข้ามเส้นเขตแดนทางการเมืองไปแล้ว
คือไม่ได้อยู่ในปัจจัยสำคัญ
ไม่ได้ปัจจัยสำคัญแล้วตรงไหนที่เขายังตกลงกันไม่ได้เขาก็ยังเจรจากันต่อ
ครับ อืม
นะครับตรงไหนที่ตกลงกันได้ก็ตกลง
คือก็ไม่ใช่ว่าแหมสมบูรณ์แบบไม่มีอะไรเลย
ไม่ใช่สมบูรณ์แบบว่าไม่ใช่ว่าไม่ขัดแย้งไม่ได้อะไรเลย
เพราะฉะนั้นคณะกรรมการสมมติกรรมการอะไรชายแดนของเราเนี่ย
ครับ
JBC ของเราเนี่ยก็ยังต้องอาจจะต้องคุยกันต่อในบางเรื่อง
ครับ ก็ต้องคุยกันต่อกับลาวก็ต้องคุยนะครับกับพม่ายังไม่ได้เริ่มคุยเลยนะครับอยู่กันมาไม่รู้เป็นร้อยปีเนี่ยนะครับกับกัมพูชาในความจริงเนี่ยยังไม่ได้เริ่มเจรจานะฮะเริ่มแค่เรียกว่าบรรยายกันไปว่าเห็นต่างกันยังไงนะครับ
ครับ อืม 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 อืม
ไปหาดูว่าเส้นเขตแดนอยู่แถวไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับลาวนี่คืบหน้าที่สุด
อืมอืมอืม ครับ
เสร็จไป 90 กว่าเปอร์เซ็นต์พวกนี้ก็ต้องเจรจากันต่อไป
อืม
ทั้งเขตแดนทางบกเขตแดนในแม่น้ำโขงเขตแดนในแม่น้ำรวกนะฮะไทยพม่าเขตแดนในทะเลระหว่างไทยกับพม่าเขตแดนทางทะเลระหว่างไทยกับกัมพูชา
อืม อืม อืม
เขตแดนทางทะเลไทยกับมาเลเซีย
ครับ
เราก็ทำงานร่วมกันมาได้ตั้งแต่ปี 2522 ยังไม่เสร็จเลย
อาจารย์ เคยเล่าให้ผมฟังไม่ได้แทบจะไม่คุยกันด้วยซ้ำไป
ไม่มีใครสนใจจะคุยเพราะพอใจในการทำงานร่วมกัน
อืม
เรื่องของน้ำมันและแก๊สธรรมชาติตั้งแต่ปี
ครับ
2522 แต่ก็ไม่ได้แปลว่าตกลงกันได้
อืม อืม
ก็ยังเจรจากันไปนานๆก็เจรจากันทีแต่มันไม่มีความเร่งร้อน
อืม ครับ
ก็เหมือนในยุโรปเหมือนกันเพราะฉะนั้นเส้นเขตแดนทั้งหลายก็เจรจากันไปแต่ว่าไอ้สิ่งต่างๆที่คนที่เขาอยู่ตามชายแดนเขาถือเป็นชุมชนเดียวกัน
ครับ ครับ อืม
ก็จะไปมาหาสู่กันมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันแต่งงานลูกเขยลูกสะใภ้อยู่คนละฝั่งกัน
ว่ากันไป
จะค้าขายท่องเที่ยวกันไปก็ว่ากันไป
ครับ
ตรงไหนที่มี โบราณสถานโบราณวัตถุสำคัญตกลงกันได้ก็ตกลงตกลงกันไม่ได้ทำร่วมกัน
อืม อืม
ตกลงกันได้ก็ตกลงตกลงกันไม่ได้ก็ทำร่วมกันนะฮะไอ้การทำร่วมกันก็ไม่กระทบกับสิทธิเรียกร้องของแต่ละฝ่าย
มันก็อยู่ที่ทัศนคติของ
มันอยู่ที่ทัศนคติอยู่ที่วิธีการมองของผู้นำและอยู่ที่ประชาชน
ผู้นำด้วยไหมฮะแล้วประชาชน ครับ
ผู้นำนี่มีความสำคัญนะครับเพราะว่าทัศนคติผู้นำเนี่ยมันก็จะสะท้อนลงไปที่ประชาชน
ครับ ครับ
ถ้าผู้นำมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้ต้องสู้กัน
อืม
มันก็จะทำให้ประชาชนทั้งสองประเทศมีความรู้สึกว่ามันต้องสู้กัน
เป็นศัตรูกัน
เป็นศัตรูกันถ้า
ครับ